โอเคครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับนะก็อยู่ผมเอง Sharky นะครับ ตอนนี้ King Legacy ก็มีสปอยมาใหม่แล้วนะ หลังจากที่ผ่านไป สาม เดือนนะครับ ไม่มีสปอยอะไรมาเลย ตอนที่มีแล้ว คิดว่าน่าจะใกล้อัปเดตแล้วแหละ เขาเลยทยอยปล่อยสปอยออกมานะ เดี๋ยวพาไปดูใน Discord กันเลยนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วย โอเคครับ อันนี้ก็เป็นร้านผมเองนะ Sharky Shop เปิดร้านทุกวันเลย เที่ยงตรงถึง สี่ทุ่มนะครับ ซื้อขายของเกี่ยวกับเกม King Legacy นะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกดาบของแต่งวัตถุดิบของอีเวนต์ หินเวทมนต์ ผลปีศาจ รับทำของ วี สอง นะครับ มีของอัปเดตที่ ห้า ด้วย แล้วก็มีของอัปเดตที่ หก นี้ด้วยนะครับนะ ถ้าหากใครสนใจก็มาอุดหนุนได้นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย มากันที่หน้า Snack Peek นะครับนะ หลังจากอัปเดตที่ หก ไปนะ ไม่มีสปอยอะไรออกมาเลย เพิ่งมาปล่อยสปอยวันที่เท่าไหร่เนี่ย วันที่ เก้า เดือน เจ็ด อันนี้นะครับ รูปแรกเลย เป็นผลพระตื่นนะครับ ท่านผู้ชมครับ คิดว่าน่าจะเป็นพระตื่นแหละ อืม ผลพระตื่นมาผมรู้สึกว่ามันเฉยๆนะ เออ ผลพระคนไม่ค่อยเล่นกันอยู่แล้วอะดิ หรือว่ามันจะทำให้ฟาร์มดีขึ้นวะ พระตื่น เป็นผลระดับแรนะครับ น่าจะปรับให้ดีขึ้นแหละ ถ้ามันทำตื่นได้อะนะ โอเค รูปต่อไปครับ อันนี้อันที่สอง เมื่อวันที่ สิบเจ็ด นะครับ วิดีโอสั้นๆเลย สี่ วินาที เหมือนเป็นพลังผลปีศาจเลยอ่ะ เฮ้ย มันคล้ายๆนะ <laughs> มันคล้ายๆอันนี้อยู่นะ เพราะที่ผมไปลองลอง skill ผลมังกรมาเนี่ย มันคล้ายๆ skill C ของผลมังกรเลยนะครับ หรือว่าจะเป็นมังกรตื่นวะ แต่ดูจากท่าทางการยืนของตัวละครเนี่ย มันทำมือด้วยนะ มันยกมือขึ้นมา มันยกมือขึ้นมาเหมือน skill X ของผลมังกรเลยว่ะ เฮ้ย ผลมังกรตื่น อาจเป็นไปได้ หรือว่าฮาคิราชันวะ <laughs> ไปทั่วแล้วอ่ะตอนเนี้ย เดาไปทั่ว อุ๊ย ฮาคิราชันก็เหมือนนะ ฮาคิราชัน วี สอง เงี้ยเหรอ เฮ้ย โอเค ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับสปอยที่ถูกเพิ่มเข้ามามีแค่ ผลพระ กับ อะไรสักอย่างนะ คิดว่าเป็นผลมังกร ทุกคนคิดว่ายังไงก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับ โอเคครับ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนละกันนะ แล้วเอาไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายครับ